ผมได้พูดไปในข้อที่หนึ่งคือเชื่อฟังแม้เผชิญกับความยากลำบากนะวันนี้ขึ้น เชื่อฟังการทรงนำของพระเจ้า ประการที่สอง เชื่อฟังตลอดกาล ตลอดกาลคือตลอดไป ชั่วนิรันดร์ ไม่ใช่เชื่อฟังห้าครั้งสิบครั้งครั้งที่สิบเอ็ดไม่ฟังเลย <laughs> หรือเชื่อฟังวันนี้อาทิตย์นี้ปีนี้ปีหน้าไม่เชื่อฟังเลย <laughs> เนี่ยไม่ไม่เชื่อฟังตลอดกาล ลักษณะการเชื่อฟัง การทรงนำของพระเจ้านั้นต้องไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีที่สิ้นสุดเพราะพระเจ้าทดสอบเรา พระเจ้า ชอบและก็โปรดปรานชีวิตของมนุษย์นี่นะ นะ สำคัญมากเลยคือการเชื่อฟัง ซาอูลไม่เชื่อฟังเนี่ยถูกถอดจากการเป็นกษัตริย์เลยนะ นะ เนี่ย พระเจ้าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องสำคัญนะ ที่ต้องเชื่อฟัง นะแล้วเป็นลักษณะการเชื่อฟังนั้น มัน พระองค์ กำหนดไว้เลยนะ การันตีได้เลยว่าผู้เชื่อฟัง จะได้รับพรผู้ไม่เชื่อฟัง จะต้องได้รับโทษในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบแปด นะ คือมันเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะต้องเชื่อฟังคำว่าเชื่อฟังนั้นคือเชื่อฟังตลอดกาลตลอดไปชั่วนิรันดร์ ถ้าเราเชื่อฟังปีนี้ปีหน้าไม่เชื่อฟังถือว่าไม่เชื่อฟัง นะ ต้องตลอดไปเชื่อพระองค์ตลอดกาลไม่ว่า ต้องมีไม่ว่านะไม่ว่า สถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตาม ไม่ว่า จะมีเหตุการณ์ร้ายจะมีพระพร หรือไม่มีพระพร ดูเหมือนว่าพระองค์ไม่ยื่นพระหัตถ์มาช่วย ก็ยังเชื่อฟัง นะนี่ พระองค์ ดูเราอยู่ ทดสอบหัวใจเราอยู่ว่าเรามีระดับการเชื่อฟังมากน้อยแค่ไหน เพราะพระองค์ ชอบการเชื่อฟัง ในหนึ่งซามูเอล บทที่สิบห้าข้อยี่สิบสองพูดถึงพระองค์ ประสงค์ เครื่องสัตวบูชาหรือเครื่องเผาบูชา มากเท่ากับการที่จะเชื่อฟังพระองค์หรือ นะ ดูเถิดที่จะเชื่อฟังก็ดีกว่าเครื่องเผาบูชาและเครื่องสัตวบูชา ดูเถิดที่จะเชื่อฟังก็ดีกว่าบรรดาไขมันของแกะผู้ อันนี้ผมพูดบรรยายพระคัมภีร์นะไม่ได้ตรงทุกเม็ด <laughs> คือ พระองค์ไม่ต้องการการถวายบูชาพระองค์ไม่ต้องการการนมัสการ มากเท่ากับการที่จะเชื่อฟังพระองค์นี่เป็น พระองค์ให้การเชื่อฟังนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อพระองค์เห็นความสำคัญนี่นะ เห็นไหมคนที่เชื่อฟังก็จึงได้รับพระพรมากไง เพราะว่าพระเจ้าให้ความสำคัญเฉลิมบัญญัติบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบสาม พระเยโฮวา ตรัสว่าถ้าท่านเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเยโฮวาและระวังที่จะกระทำตาม พระองค์จะทรงกระทำให้ท่านสูงขึ้นทางเดียว กระทำให้ท่านเป็นหัวไม่ใช่เป็นหาง เห็นไหมนี่คือการเชื่อฟังที่พระองค์นั้นให้ความสำคัญ นะโดยคนส่วนมากก็มองข้ามการเชื่อฟังว่าโอ้ตามที่จริงถ้าเชื่อฟังเนี่ยพระพร ยิ่งใหญ่มากนะสำหรับชีวิตคนที่เชื่อฟังเพราะฉะนั้นเราจะต้องเชื่อฟังตลอดกาลทุกครั้ง ที่พระองค์เรียกให้เราทำ ทุกครั้งที่พระองค์ใช้เราหรือมีเสียงมาบอกเรา ให้เรา ทำตามนี้ทำตามวิถีนี้ เราก็กระทำตาม นั่นแหละ คือผู้ที่เชื่อฟังตลอดกาลตลอดไป แม้ว่าความ ยากลำบากอย่างหนึ่งจะหมดไป นะหมดไปแล้วเราสบายใจแล้ว แต่ไม่นานหรอกปัญหาใหม่ก็มาอีกแล้ว <laughs> มันเป็นแบบนี้ นะ ก็ปัญหาใหม่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่เราก็ต้องตัดสินใจเดินตามพระเยซูเชื่อฟังพระเยซูต่อไป แม้ปัญหาใหม่จะเกิดขึ้น เราก็ยังเชื่อฟังอยู่ มัทธิวบทที่สองข้อสิบเก้าถึงสามสิบสามครั้นเฮโรดสิ้นพระชนม์แล้วทูตองค์หนึ่งของพระเจ้ามาปรากฏในความฝันแก่โยเซฟที่ประเทศอียิปต์สั่งว่า จงลุกขึ้นพากุมารกับมารดามายังแผ่นดินอิสราเอลเพราะผู้ที่เป็นภัยต่อชีวิตกุมารนั้นตายแล้วโยเซฟจึงลุกขึ้นพากุมารกับมารดามายังแผ่นดินอิสราเอลแต่เมื่อได้ยินว่าอาคาอัชครอบครองแคว้นยูเดียแทนเฮโรดผู้เป็นบิดาจะไปที่นั่นก็กลัวและเมื่อได้ทราบคำเตือนในความฝันจึงเลยไปยังแคว้นกาลิลีไปยังเมืองเมืองหนึ่งชื่อนาซาเรตเพื่อจะสำเร็จตามพระวจนะซึ่งตรัสโดยผู้เผยวจนะว่าเขาจะเรียกท่านว่าชาวนาซาเรต คือมาจากอียิปต์นะอียิปต์ตรงนี้ มาจากอียิปต์ก็ไปที่ยูเดีย อ่ามันมันมันเป็นแบบนี้นะขึ้นไปทางเหนือนะอียิปต์ก็เดินทางไปที่ยูเดียหรือยูดาห์อ่าที่เบธเลเฮมเนี่ยแคว้นยูเดียในสมัยนั้นเขาปกครองกันเป็นแคว้น เป็นแคว้นแล้วก็มีกษัตริย์ปกครองแต่ละแคว้นแต่ละแคว้นแต่ละแคว้นมีกษัตริย์ปกครอง เฮโรดก็ปกครองอยู่ ที่ยูเดียนี่แหละแล้วก็อาคาอัสก็ปกครองอยู่ที่นี่นะ พอโยเซฟกับพระกุมารมาถึงก็กลัว ก็เลย ตัดขึ้นไปที่สมาเรียเป็นแคว้นสมาเรีย ขึ้นไปทางเหนือแล้วก็ผ่านสมาเรียไปที่กาลิลี ไปอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านหนึ่งชื่อนาซาเรต เป็นแคว้นกาลิลี ตามที่จริง มารีกับโยเซฟก็เคยอยู่ที่นั่นอยู่แล้วแหละเคยอยู่ที่นาซาเรตอยู่แล้ว แต่ว่ามาจดทะเบียนสำมะโนครัวอยู่ที่ยูเดียอยู่ที่เบธเลเฮม หมายถึงว่าก็กลับไปอยู่บ้านเกิดนั่นแหละไปบ้านตัวเองนั่นแหละ เนี่ย เป็นความยากลำบากที่ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่มานี่นะเป็นลักษณะของโยเซฟคือเขาเชื่อฟังตลอดกาลทุกอย่างทุกเรื่อง ทุกอย่างทุกเรื่อง นะ เชื่อฟังแล้ว คุณจะได้ดิบได้ดีเอง ต้องทุกอย่างทุกเรื่อง อย่าง คนที่จะเติบโตเป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ ถ้าไม่ถูกสร้างมาตั้งแต่เด็กๆเขาจะสอนยาก เพราะว่า ไม้ไม้แก่ดัดยากไม้อ่อนดัดง่ายเนี่ยมันมันมันถูกต้อง อ่าถ้าถูกสอนมาตั้งเด็กๆเนี่ยเขาจะเติบโตในทางของพระเยซูอย่างสวยงามมากคือเราสร้างตั้งแต่เด็กๆเลย ให้เขาอยู่ในการเชื่อฟัง ไปตามแผนการของพระเจ้าตามการทรงนำของพระเจ้าแล้วก็ผู้ที่ดูแลเด็กๆเนี่ยนะก็ต้องมีวิญญาณที่ถูกต้องมีวิญญาณที่เติบโตด้วย นะเด็กก็จะเป็นเด็กเติบโตขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีในการดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้า นั้นต้องฝึกตั้งแต่เด็กๆลูกหลานของเรา นะเพื่อที่เขาจะเติบโตในทางของพระเจ้าอย่างมีคุณภาพนะ ในใจของเราเนี่ยต้องรู้ว่าแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี มันจะมีการที่เราจะต้องตัดสินใจเชื่อฟัง มันจะกี่ครั้ง ในหนึ่งปี หรือมันจะกี่ครั้งในสิบปี เราต้องบอกกับตัวเองให้ได้และบอกว่ากี่ครั้งก็ได้ เอเมนไหม พูดสิกี่ครั้งก็ได้ อ่านี่คือคนที่ยอม ยอมเชื่อฟังตลอดกาลแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของเขานะ เพราะว่าเขาเดินไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเขาก็เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าเป็นที่รักของพระองค์พระองค์จะไม่ทอดทิ้งจะไม่ลืมสิ่งดีๆที่จะมอบแล้วก็เตรียมให้เขา เรามาดูผลของการเชื่อฟัง การเชื่อฟังเนี่ยผลของการเชื่อฟังอย่างที่หนึ่งนะจะมีการปกป้องและการช่วยกู้ คนที่เชื่อฟังนะคนที่เชื่อฟังตามแผนการของพระเจ้าพระเจ้าไม่ปล่อยให้เราถึงที่สุดแล้วพระเจ้าไม่ปล่อยให้เราตาย พระเจ้าไม่ปล่อยให้เรามีเจอทางตันหรอก นะไม่ต้องกลัวที่ที่เรากลัวนั้นเพราะว่าเราวิตกกังวลเองเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเราก็วิตกกังวลเราก็กลัว เนี่ยผมจึงว่าความกลัวมาจากความไม่รู้นะ มาจากความไม่รู้ แต่เราจะกลัวทำไมเพราะว่าพระเจ้าของเรามีวิธีแก้ แม้เราไม่รู้แต่พระเจ้ารู้ พระเจ้าก็จะทำอยู่แล้ว พระองค์มีวิธีแก้มีทางออกในพระเจ้าไม่มีทางตัน นะ เรามืดมนนนทการเลย มืดมนนนทการเหมือนดังขอทานนะ คือมันมันจนมุมแล้ว ตาบอดมองไม่เห็น มันมืดสนิทเลยแต่ว่าพระเจ้าในขณะที่เรามืดเจอทางตันเนี่ย พระเจ้ามีมากกว่าพันวิธี นะนี่คือพระปัญญาของพระเจ้า มีมากกว่าพันวิธีเพราะฉะนั้นในพระองค์ไม่มีทางตัน นะแม้เราเราก็สบายใจได้ แม้เราดูเหมือนเลวร้ายเลย นะดูเหมือนเลวร้ายแต่ว่า พอเวลามาถึงพระเจ้าแก๊กเดียวมันผ่านไปได้ง่ายๆเลยนะ เอ่อเพราะว่าในพระเจ้าไม่มีทางตันและพระองค์ให้ทางออก แก่เรา ที่เรากลัวเราวิตกเพราะว่าเราไม่รู้ ความกลัวมาจากความไม่รู้ความกลัวมาจากมารด้วยนะ ทำมารมารมันมันเป็นวิญญาณในความกลัวนะ มันใส่วิญญาณนี้เข้าไป ทำให้มนุษย์ขาดสันติสุขขาดเสรีภาพในการเดินกับพระเจ้า นั้นเราไม่ต้องกลัวว่าพระเจ้า มีทางออก ถ้าพระองค์ไม่ให้วิธีการเข้ามาพระองค์ก็ใช้ฤทธิเดช <laughs> นะเห็นไหมง่ายง่ายมากเลย ยิ่งยิ่งอัศจรรย์ไปใหญ่เลย ในมนุษย์ทำไม่ได้แต่ในพระเจ้าทำได้เพราะองค์มีฤทธิเดช มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง ผมถอยรถออกมาจากเซเว่น กำลังจะไปโบสถ์พอดีพร้อมกับครอบครัว มีคุณลดาแล้วก็มีลูกสองคนไปด้วยตอนนั้นนะ ยอนก็ยังอยู่ในตอนนั้น ผมถอยรถออกมา ผมไม่ระวัง ผมเป็นคนสะเพร่าในการขับขี่รถมากคือซื้อรถมาใหม่ๆถอยไปจะขูดขีดข้างๆหมดเลย อ้าว เขาถามว่าเอ๊ะทำไมมันขูดขีด ข้างๆเยอะผมขี้เกียจเล็งว่า <laughs> ผมขี้เกียจเล็งคือขับไปมันขี้เกียจมองนู่นมองนี่ ก็เลยถอยถอยไปไปชนรถคันหนึ่งตุ้มอย่างแรงเลยตรงกลางกลางคันเลยนะกลางคันรถเขาเลยผมก็ตกใจเอาเสียเงินแล้วเรา ทำยังไงเนาะต้องเสียเยอะมากนะนี่นะ ตอนนั้นเงินก็ไม่ไม่ค่อยมี ผมก็เลยเดินลงไป เดินลงไปจะไปขอโทษเขา พอผมเดินเข้าไปใกล้ๆ เขารีบขี่รถหนีอย่างรวดเร็วมอง มองแทบไม่ทัน แป๊บแป๊บเดียวไม่ไม่ถึงสองสามนาทีสองนาทีหายเลย อ้าว เอ๊ะเป็นอะไรอ่ะ <laughs> ผมก็ผมก็แปลกมากเลยนะ เขารีบหนีแบบกุลีโกจอแล้วก็สตาร์ทรถอย่างแรงไป เหยียบอย่างแรงรถออกไปแรงมากเลยหนีอย่างรวดเร็ว โอ้ผมก็แปลกใจจนเท่าทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุ <laughs> ไม่รู้สาเหตุชนหนักมากเลยนะข้างรถเขาสีเขาก็ บุบอะไรเข้าไปเนี่ยเสียหายเยอะมากเออ ผมก็แปลกใจ ทุกวันนี้ก็คิดไม่ออกว่าเพราะอะไร เขาถึงหนีอย่างรวดเร็วขนาดนั้น ทั้งทั้งที่ผมเป็นคนผิดนะเขาต้องไปไปซ่อมรถไปอะไรอีก นะ อันนี้ก็เป็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า เป็นการช่วยกู้ของพระเจ้า นะการปกป้องของพระเจ้าถ้าคนที่ดำเนินชีวิตในการเชื่อฟังพระเจ้านะ เชื่อฟังการทรงนำของพระเจ้าจะเห็นบ่อยๆนะที่เราไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเราดื้อเราไม่ทำตามพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระเจ้าเราก็ไม่เห็นการอัศจรรย์ นะ ที่เห็นบ่อยๆนี่แหละผลของการเชื่อฟังจะมีการปกป้อง จะมีการช่วยกู้เข้ามา การปกป้องการช่วยกู้เข้ามาอย่างชัดรักเมชากเอเบดเนโกเนี่ยนะ ที่เขาถูกโยนเข้าไปในเตาไฟ การปกป้องก็มา ไฟไม่ไหม้เขาเสื้อผ้าก็ไม่มีกลิ่นไฟ ไฟแรงมากนะ แต่ไม่ไหม้เพราะว่ามีการปกป้อง จากพระเจ้า ในพระเจ้าจะมีการปกป้องมีการช่วยกู้เราเสมอให้เราเห็นอยู่บ่อยๆสำหรับคนที่ดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระเจ้า แต่ถ้าเราไปตามใจปรารถนาไปตามเนื้อหนังของเรา นะมันก็ไม่เห็นอะไรเลย ความเชื่อก็ยิ่งลดลงลดลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยในสุดก็หลงหาย นี่แหละ พระเจ้าจึงอยากให้เราดำเนินด้วยการเชื่อฟัง เราจะได้ไม่หลงหายเราจะได้เห็นการอัศจรรย์บ่อยๆเห็นการปกป้องเห็นการช่วยกู้บ่อยๆนะเราจะได้เติบโตสูงขึ้นมีความเชื่อมากขึ้นด้วย นอกจากมีการปกป้องและมีการช่วยกู้แล้ว คนที่ดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระเจ้านะจะมีการจัดเตรียม มีการจัดเตรียมอยู่เสมอ นะจัดเตรียมไว้ นะพระองค์เตรียมไว้แล้วในสิ่งที่เราขาดในสิ่งที่เราต้องการในสิ่งที่เราจำเป็น นะมีการเตรียมไว้นี่แหละการทรงนำบางทีพระเจ้านำเข้าไปเลยโดยไม่พูดกับเรา นำไปเพราะว่าเป็นการจัดเตรียมของพระเจ้า นะอย่างโยเซฟเนี่ยพระองค์ก็นำเข้าสู่เหตุการณ์เลย พี่ชายทำร้าย โยนลงไปในบ่อ จับขายไปเป็นทาสที่อียิปต์นะ แล้วก็เป็นทาสอยู่บ้านโพธิฟา แล้วก็ถูกนำไป จองจำ คือพระเจ้านำไปเลยเนี่ยการทรงนำของพระเจ้านะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโยเซฟมีการทรงสถิตของพระเจ้า พระเจ้าก็นำโยเซฟไป นะ แล้วก็โยเซฟก็เชื่อฟังการทรงนำถ้าดูลึกๆแล้วจะรู้ว่าโยเซฟเชื่อฟังการทรงนำของพระเจ้า เห็นไหมโยเซฟไม่ยอมทำบาปกับภรรยาของโพธิฟา เพราะว่าอยู่ในการทรงนำของพระวิญญาณที่พระวิญญาณอยู่กับโยเซฟแล้วก็ โยเซฟไม่ทำก็เพราะพระวิญญาณไม่ให้ทำ เนี่ยไป พระพระคัมภีร์พูดว่าพระวิญญาณสถิตอยู่กับโยเซฟ ไปตามแผนการไปตามวิถีการ โยเซฟลำบากไหม ลำบาก นะแม้ต้องลำบากโยเซฟก็ลำบากไปเป็นทาสติดคุก แต่พอเหตุการณ์ผ่านไป เขาก็ได้ขึ้นเป็นใหญ่เป็นโตปกครองอียิปต์นี่แหละคือไปตามการทรงนำไปตามแผนการของพระเจ้าแรกๆจะดูเหมือนว่าลำบาก แต่ต่อไปชีวิตเราจะสูงขึ้น แล้วก็เราจะประสบผลสำเร็จได้ดีได้ดีทั้งฝ่ายกายภาพและฝ่ายวิญญาณ นะพระเจ้าไม่เอาวิญญาณอย่างเดียวนะแต่ให้ฝ่ายกายภาพมาด้วย เสมอ จะให้คู่กันเสมอ นะ เพราะว่าชีวิตที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนั้นคือเป็นชีวิตที่มากมากเกินพอนะมากกว่าครบบริบูรณ์ตามความหมายของพระคัมภีร์คือ มันทุกด้าน ทุกด้านเข้ามาทั้งฝ่ายวิญญาณแล้วก็ฝ่ายกายภาพ โยเซฟก็มั่งมี โยเซฟรู้ว่าเป็นการจัดเตรียมของพระเจ้าดูพระคัมภีร์ข้อนี้ ปฐมกาลบทที่สี่สิบห้าข้อห้า แต่บัดนี้อย่าเสียใจไปเลย อย่าโกรธตัวเองที่ขายเรามาที่นี่พูดกับพี่ชาย เพราะว่าพระเจ้าทรงใช้เรามาก่อนหน้าพี่เพื่อจะช่วยชีวิต เห็นไหม ช่วยคนอิสราเอล แล้วก็คนอิสราเอลได้เข้ามาแล้วก็ไปอยู่ที่โกเชนเป็นที่ที่ดีที่สุด เนี่ย พระคัมภีร์พูดข้อนี้โยเซฟเข้าใจถึงการจัดเตรียม คนที่ดำเนินตามการทรงนำของพระเจ้านั้นจะมีการจัดเตรียมแล้วก็เข้าใจถึงการจัดเตรียมของพระเจ้าว่าพระองค์เตรียมไว้แล้ว พระองค์เตรียมที่ดินสำหรับเราพระองค์เตรียมรถสำหรับเรา พระองค์เตรียมเงินไว้สำหรับเรา นะเนี่ยในการดำเนินชีวิตไปตามพระวิญญาณ ในการดำเนินชีวิตเชื่อฟังไปตามการทรงนำนี่เป็นโยเซฟนี่เป็นการทรงนำอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมพูดคือบางทีเสียงพระเจ้าไม่ต้องมา แต่เรายอม คือไปอย่างนั้นแหละเพราะว่ารู้อยู่ว่าพระเจ้าให้เกิดขึ้น จะต้องมีการจัดเตรียมอะไรบางอย่าง นะ นี่คือสาเหตุหนึ่งที่โยเซฟไม่หนี การถูกจับขายไปเป็นทาสไปทำงานเป็นทาสนั้น ถ้าอยู่ในบ้านของคน นะสามารถแอบหนีได้เพราะว่าเขาไม่ได้มัด นะหนีได้ ทำไมโยเซฟถึงไม่หนี ทั้งๆทที่หนีไปหาพ่อพ่อของโยเซฟรวยมากนะ ไม่ได้ลำบากนะถ้าไปแล้วก็นอกจากรวยแล้วก็ยังรักโยเซฟมากที่สุด นะ คือยาโคบแต่โยเซฟไม่หนี ทำไมถึงรู้ว่าทาสสามารถหนีได้ มีทาสคนหนึ่ง ของชิเมอี รู้นะรู้ใช่ไหมมีทาสคนหนึ่งของชิเมอี หนีออกจากบ้าน ชิเมอีก็เลย ไล่ติดตามจะไปจับเอาทาสคนนั้นคืน ก็เลยถูกฆ่าตาย นี่ก็เป็นแผนการของพระเจ้าที่ให้ซาโลมอนกำจัดชิเมอี เพราะว่าชิเมอีบังอาจมาด่าดาวิดมาแตะต้องผู้ที่มีการเจิม ในที่สุดก็ถูกฆ่า เนี่ยเห็นไหมทาสหนีไปได้ หนีได้แต่โยเซฟไม่หนีเพราะว่ารู้ว่านี่คือการจัดเตรียมของพระเจ้าเพื่ออะไรบางอย่าง โยเซฟจึงพูดข้อนี้ไง นะ แต่บัดนี้อย่าเสียใจไปเลยอย่าโกรธตัวเองเลยที่ขายเรามาที่นี่ เห็นไหมโยเซฟจึงพูดข้อนี้ได้เพราะว่ารู้ว่าเป็นการจัดเตรียมของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงใช้เรามาก่อนหน้าพี่ เห็นไหมเพื่อจะช่วยชีวิตคือช่วยอิสราเอลให้รอด นั่นเอง นะนี่คือคนที่ดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระวิญญาณตามการทรงนำของพระเจ้านั้นจะมีการจัดเตรียมสิ่งดีไว้เสมอ แล้วก็ใหญ่ด้วยนะ พวกเราถ้าพร้อมเมื่อไหร่แล้ว เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเลย มีการจัดเตรียม จากโยเซฟมาดูอับราฮัมพระเจ้าบัญชาให้ถวายอิสอัค นี่ก็มีการจัดเตรียมเหมือนกัน แล้วก็รู้ว่ายิ่งอับราฮัมเนี่ยเป็นบุคคลแห่งความเชื่อเป็นบิดาแห่งความเชื่อมีความเชื่อที่เกินร้อย นะ เขาก็รู้ถึงการจัดเตรียมของพระเจ้า ปฐมกาลบทที่ยี่สิบสองข้อเจ็ดสิบถึงข้อสิบสี่บอกว่าอิสอัคพูดกับอับราฮัมบิดาว่าคุณพ่อ และท่านตอบว่าลูกเอ๋ย มีอะไรหรือ ลูกจึงว่า นี่ไฟ และฟืน แต่ลูกแกะสำหรับเครื่องเผาบูชาอยู่ที่ไหน ลูกมันก็ฉลาดเหมือนกันนะ <laughs> อิสอัคก็ไม่ใช่คนธรรมดานะฉลาดมากนะ ลูกแกะเผาบูชาอยู่ที่ไหนสงสัยเราแน่ๆเลย <laughs> แต่ก็เชื่อฟังพ่อ ไม่มีลูกแกะเผาบูชาเลยมีแต่เราคนเดียวนี่แหละ <laughs> เนี่ยที่พูดตรงนี้เพราะว่าสงสัยไง สงสัยแล้วว่าเจอแน่ๆ <laughs> ครั้งนี้คงไม่รอด นี่นี่คืออิสอัคนะตอนเป็นเด็กนะ ฉลาดมากนะ ลูกแกะสำหรับเครื่องเผาบูชาอยู่ที่ไหนอับราฮัมก็เลยตอบว่าลูกเอ๋ย พระเจ้าจะทรงจัดหาลูกแกะสำหรับพระองค์เอง เนี่ยเชื่อในการจัดเตรียม นะ เป็นเครื่องเผาบูชา พระเจ้าจะจัดหา ในใจก็คิดว่าก็เจ้านั่นแหละ <laughs> โอ้อับราฮัมนี่ใจเด็ดมากนะ ใจเด็ดมากเลย เอาเอาลูกไปฆ่าถวายบูชานี่ เรียงฟืนเป็นระเบียบมากเลย เพื่อฆ่าลูกอย่างสวยงาม <laughs> ถ้าผมผมทำไม่ได้หรอก จริงๆ ผมไม่ใจแข็งพอ นะ แล้วอับราฮัมกับลูกก็เดินต่อไป พอมาถึงที่ที่พระเจ้าบอกไว้อับราฮัมก็สร้างแท่นบูชาเรียงฟืนเป็นระเบียบมากจะฆ่าลูกอย่างสวยงาม แล้วก็มัดอิสอัคไว้ วางบนแท่นเผาบูชา แล้วอับราฮัมก็ยกมือจับมีดขึ้นจะฆ่า นี่แหละลูกแกะที่พระเจ้าเตรียมไว้ <laughs> เป็นคนใจแข็งมากใจเด็ดมากนะ แต่ทูตของพระเจ้าเรียกมาจากสวรรค์ เรียกมาจากฟ้าสวรรค์ว่าอับราฮัมอับราฮัม ท่านตอบว่าพระเจ้าค่ะ ทูตพระเจ้าว่าอย่าแตะต้องเด็กนั้นหรือกระทำอะไรเขาเลย เพราะบัดนี้เรารู้แล้วว่าเจ้ายำเกรงพระเจ้า ยอมทำทุกอย่าง ถ้าพระเจ้าสั่ง ยอมทำทุกอย่างถ้าพระเจ้าให้ทำนี่คือเชื่อแล้วเชื่อฟังการทรงนำของพระเจ้า คืออับราฮัมนี้เชื่อฟังสุดขีด นะ เชื่อฟังสุดขีด เชื่อว่าเจ้ายำเกรงพระเจ้าด้วยเห็นว่าเจ้ามิได้หวงบุตรชายของเจ้าแต่ยอมถวายบุตรชายคนเดียวของเจ้าให้เราอับราฮัมเงยหน้าขึ้นมองดู เห็นข้างข้างหลังท่านมีแกะผู้ตัวหนึ่งเขาของมันติดอยู่กับพุ่มไม้ อับราฮัมก็เลยจับแกะตัวนั้นมาถวายเป็นเครื่องบูชาแทนบุตร นะ นี่ก็งงแกะมาจากไหน มาจากไหน <laughs> คือนิสัยแกะนี่จะไม่ออกจากฝูง อ่า แล้วก็เดินทะเลอะทะล่าปีนขึ้นมาบนภูเขา ถ้าไม่ใช่การจัดเตรียมของพระเจ้าจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะแกะจะไม่ออกจากฝูงถ้าถ้ามันหลงฝูงมันค่อยไม่มันคงไม่ทะเลอะทะล่าขึ้นมาบนเขา มันก็ต้องเวียนหาฝูงอยู่แถวแถวข้างล่างนะนะ นี่คือการจัดเตรียม นะอับราฮัมพูดไว้ตอนแรกก็ถูกว่าพระเจ้าจะเตรียมไว้ พระเจ้าจะจัดเตรียมไว้สำหรับพระองค์สำหรับอับราฮัม อับราฮัมจึงเรียกสถานที่นั้นว่า เยโฮวายีเรหรือถ้าเป็นฉบับสองพันสิบเอ็ดก็ยาเวยีเร แปลว่าอะไร ตามที่จริง ในภาษาฮีบรูเนี่ยแปลคำแปลลึกๆจริงๆเนี่ยแปลว่าพระเยโฮวานี้ทรงมองเห็น แต่คำว่าทรงมองเห็นนี้ก็ต้องมาแปลอีกครั้งหนึ่งว่าพระเยโฮวาทรงจัดเตรียม ทรงมองเห็นนะก็หมายถึงการทรงจัดเตรียม นั่นเองนี่แหละคือเยโฮวายีเรคือพระเยโฮวาพระเจ้าทรงจัดเตรียม พระเจ้าทรงจัดเตรียม สำหรับชีวิตของทุกคนที่ดำเนิน โดยการทรงนำของพระวิญญาณโดยการทรงนำของพระเจ้า ลักษณะของอับราฮัมต่างกับโยเซฟโยเซฟพระเจ้าจับเข้าสู่เหตุการณ์แต่อับราฮัมพระเจ้าพูด พูดกับเขานะมีสองลักษณะนะการทรงนำของพระเจ้า บางทีไม่มีเสียง เราก็ต้องยอม นะบางทีพระเจ้านำเราเข้าสู่เหตุการณ์ นำเข้าไปสู่เหตุการณ์เราก็รู้ว่าเป็นแผนการของพระเจ้าแน่นอน พระเจ้า จะมีอะไรบางอย่างจะเกิดขึ้นแล้วก็เราต้องอยู่ในแผนการของพระเจ้าอยู่ในการเชื่อฟังดังนั้นชีวิตของเรานั้นจะต้องดำเนินโดยการทรงนำของพระวิญญาณโดยการที่เราฟังเสียงพระวิญญาณหรือถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ยอมไปตามแผนการของพระเจ้านะ แผนการของพระเจ้าเราจะรู้พระเจ้าจะ confirm เหตุการณ์ต่างๆนะให้ชัดเจนว่านี่นี่มาจากพระองค์นะมาจากพระองค์นะเชื่อฟังเราต้องเชื่อฟังแม้เผชิญความทุกข์ยากลำบากเชื่อฟังตลอดกาลตลอดไปตลอดนิรันดร์ผมขอจบเพียงแค่นี้เวลาหมดแล้ว นะครับ
อาเมนขอบคุณพระเจ้านะครับ